ปีนี้นึกว่าจะไม่ได้มา เดินไม่ได้ ในช่วงตั้งแต่ปีใหม่มานี่ เดินไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวก ต้องอยู่กับที่ ความแก่มันก็ดีอย่างเงี้ย ไปที่ไหนก็มีคนพยุง ถ้าไม่แก่ก็ไม่มีคนพยุง <laughs> สบาย จะลุกจะนั่ง มีคนเอาลุกก็นั่ง <coughs> ก็ ขอ เจริญพรเจริญธรรม กับคณะอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่มาประชุมกันที่วัดหนองประพงแห่งนี้ เพื่อทำศาสนกิจ คือแสดงออกซึ่งความเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ มีความเคารพ มีความศรัทธา มีความเลื่อมใส ทุ่มชีวิตนี้ที่มีมานี้ให้กับครูบาอาจารย์มาโดยตลอด อันนี้ก็ถ้าหากว่ามันเป็นอานิสงส์ มันมีอานิสงส์ อานิสงส์นั่นคืออะไร เกิดความสุขใจ เกิดความสบายใจทุกครั้ง ถ้าเอ่ยถึงวัดหนองประพง เอ่ยถึงหลวงพ่อชา แต่มันจะมีกำลังใจ ที่จะคิดจะสร้างจะทำอะไร มันก็สะดวกสบายไปหมด อันนั้นก็คือด้วยบุญบารมีของเราที่เรา ให้ความรัก ให้ความเคารพ ให้ความศรัทธาใน ครูบาอาจารย์ การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ที่เขาภาษาบาลีเขาว่า บูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง อันนี้เป็นภาษาบาลี ถ้าเป็นภาษาไทยก็ว่า ขอให้มีความสุขกายสบายใจอยู่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องร่ำเรื่องรวยคงจะหมดไปละ เพราะว่ามัน ไม่รู้จะรวยไปไหนละ มันทำอะไรไม่ได้ ก็ขอให้ได้มี ได้จิตใจมีดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งในธรรม ธรรมคืออะไร ธรรมคือสิ่งดีงามทุกอย่างที่ถ้ามันดีมันงามมันถูกมันต้อง ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลอื่น อันนั้นแหละเรียกว่า บุญกุศล หรือเรียกว่าคุณงามความดี หรือก่อนน้อมรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ ทุกครั้งที่เราอยู่ที่ไหนก็ตาม ถึงจะไม่มีตัวตนของครูบาอาจารย์อยู่ แต่ก็ด้วยจิตด้วยวิญญาณ ด้วยความรู้จักมักคุ้น ด้วยความเป็นศิษย์ลูกเป็นลูกศิษย์เป็นครูบาอาจารย์กันซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดความ ผูกพันอีกในเรื่องหนึ่งเพื่อ ให้เข้าไปถึงสิ่งที่เราพึงปรารถนา คือขอให้ได้มีครูบาอาจารย์อยู่ในดวงใจตลอดไป ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน และการที่ ได้มาในกันในครั้งนี้ก็เราก็จัดกันมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว ก็คิดว่าญาติโยมทั้งหลายก็คงจะซาบซึ้ง ในการประพฤติปฏิบัติของลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ ที่ทั้งหลายที่ท่านออกไปประกาศพระศาสนาออกไปให้ญาติศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญทำกุศลได้กราบได้ไหว้ ได้เดินได้ฝึกขัดเกลาทางจิตทางใจของตนเอง บางคนก็ทำได้บางคนก็ยังทำไม่ได้ที่ทำได้บางมันทำไม่ได้มั่งเพราะอะไร เพราะมันไม่ติดต่อกันมันไม่ต่อเนื่องกันก็จะมาทำเอาเฉพาะเหมือนทางวัดมีจัดให้มีการ อบรมมั่งจัดให้มีงานอะไรต่างๆเกิดขึ้นเราก็รออยู่ตรงนี้แต่เวลาที่รอนี่มันยาวนานกว่าจะถึงวันนั้นมันก็เป็นปีบางทีบางคนก็ปีไหนก็นานๆทีได้มาทีหนึ่ง แต่สำหรับครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์แม้กระทั่ง ท่านถ้าพูดถึงวัดหนองประพงแล้วมันก็สบายใจ มีความสุขใจมีความ สงบทางชีวิตจิตใจไม่รู้เป็นเพราะอะไรล่ะแต่ว่า ถ้าคิดไปเรื่องอื่นถ้าไปที่อื่นไปดูที่อื่นมันไม่เหมือนวัดหนองประพงมันจะให้มันเหมือนหมดทุกอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้ แต่จิตใจมันไปเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งร่างกายสังขารมันไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็เห็นหลายท่านหลายองค์ที่อายุไล่เลี่ยกันนี่ ก็ส่วนมากก็ยัง พอไปได้อยู่เพราะฉะนั้นชีวิตมันมีอยู่สั้นนิดเดียวไม่ได้ยืดไม่ได้ยาวอะไร มัน เมื่อมันมีอยู่นิดเดียวก็เราก็จะใช้เวลาที่มันมีนิดเดียวนี่แหละให้มันมาก ขึ้นในใจของเราเพราะไม่ใช่ของหนักของเบาอะไรเป็นของที่ทุกคนทำได้เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเจริญเมตตาธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็ฝึกฝนตนเองอยู่ตลอดไม่ใช่เฉพาะว่าวันที่เรามาวัดเท่านั้นเราอยู่บ้านเราก็ทำเราก็จะปฏิบัติเดินจงกรมบางคนก็ทำคุณงามความดีประพฤติตัวปฏิบัติตนเพื่อให้รู้หลุดพ้นจากความ ยึดมั่นถือมั่นในอะไรต่างๆก็ ทำว่าอายเขาไม่กล้าทำเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ทำกัน เราอย่าไปทำอยู่คนเดียวแล้วก็จะหาว่าเป็นบ้าถ้าเป็นบ้าธรรมะเป็นบ้าบวชเป็นบ้าปฏิบัติภาวนามันก็จะดีกว่าเป็นบ้าที่มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรไม่เข้าใจบุญไม่เข้าใจกุศลเดี๋ยวนี้คนจะไม่ค่อยรู้ จาก บุญกุศลที่ตนกระทำด้วยบางครั้งเราก็ทำด้วยความลุ่มหลงทำด้วยความ ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรทำแล้วมันได้อะไรอันนี้มันส่วนใหญ่แล้วมันก็คือมันจะสิ่งที่มันจะได้ก็คือได้ความว่างเปล่าได้ความที่มันไม่มีอะไรนั่นแหละ มันจึงมีถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ไม่มีเหมือนกัน เหมือนกับความคิดนึกความอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่คิดมันก็ไม่รู้ถ้าไม่รู้มันก็ไม่คิด ความคิดความ นึกนี่มันก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาคิดแล้วก็ใคร่ครวญไตร่ตรองพินิจพิจารณาว่าอันนี้มันเป็นเหตุแห่งความคิดแล้วถ้าคิดต่อไปมันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นอันนี้เป็นหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งหลวงพ่อก็จะพูดว่าให้เอาร่างกายสังขารของตนเองเป็นแบบเป็นตำราให้นั่งอ่านหูอ่านตาอ่านจมูกอ่านปากอ่านลิ้นอ่านใจของเรา ให้มันทะลุปูโป่งว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยการปฏิบัติภาวนาถ้าหากว่าเรารู้เราเข้าใจแล้วเราทำอะไรก็ง่ายทำอะไรก็สะดวกทำอะไรก็ คือคำว่าผิดหวังไม่มีทำไมยังไม่มีเพราะเราไม่เคยหวังอะไรเกิดขึ้นมาในโลกนี้มันก็มีอยู่แค่นี้ณวันที่จะ เสื่อมสลายไปตามกาลตามเวลาถ้าถามว่ามีใครอยาก เป็นอย่างนั้นมั่งก็ไม่มีใครอยากเป็นอะไรก็พยายามถึงแม้ตัวเองเป็นไม่เป็นแต่บุคคลที่ตนเองเคารพนับถืออย่างเป็นต้นว่าครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าน้อมเราเลิกนึกถึงครูบาอาจารย์เมื่อใดแล้วนี่กิเลสตัณหาความโกรธความโลภความหลงความอิจฉาริษยาต่างๆที่เคยมีมันก็ดับไปหายไปเพราะเราได้เฝ้าดูกายดูจิตดูอารมณ์ของตนเองเรื่องอารมณ์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเป็น สำคัญยังไงสำคัญเพราะเขาจะเป็นผู้บอกเราว่าดีหรือไม่ดีได้หรือไม่ได้เสียได้เสียอะไรยังไงมั่งในการฝึกหัดขัดเกลาในการบวชแต่ละวันการมีชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ใช่ว่าบวชแล้วก็แล้วกันไปให้เราเป็นผู้บวชใหม่อยู่เสมอคิดในถึงการประพฤติปฏิบัติศรัทธาญาติโยมก็ทำได้ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องกังวลไม่ต้องอายใครทั้งนั้นถ้าเราสร้างคุณงามความดีเด็กมันไปเต้นยุงยงยงยงอยู่ตามที่ต่างๆมันก็ยังเต้นเขาก็ยังไม่เห็นอายแต่ถ้าเรามาทำปฏิบัติภาวนานี่ดูแล้วมันเรียบร้อย มันสุดชื่นอกชื่นใจเห็นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็สังวรสังรวมในการพูดสังวรสังรวมในการทำสังวร ในการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหว อันนี้เป็นหลักของการปฏิบัติธรรมทั้งสิ้นเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความรู้แจ้งเข้าใจในใจของตนเองใจของตนเองถ้าตนไม่รู้แล้วใครจะมารู้เราจะอยากรู้ใจคนนั้นใจคนนี้ว่าเขาคิดยังไงกับเราเขายังไงมันอันนั้นเป็นเรื่องนอกศาสนาแล้วเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะเอาบังคับให้มันเป็นไปตามที่เราอยากได้ตามที่เราต้องการไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะได้คืออะไรคือทำลงมือทำอย่างเดียว ครูบาอาจารย์เมื่อก่อนหลวงพ่อท่านก็จะเน้นอยู่ตลอดเวลาถ้าไปนั่งเฝ้าท่านอยู่ถ้าใต้ถุนกุฏิรับแขกรับคนแขกคนจะไปพบปะ ฟังธรรมะของท่านอยู่ตรงนั้น แล้วท่านก็จะบางทีก็หาเหลียวหน้ามาหาหลวงพ่อที่นั่งอยู่ใกล้ๆบอก ไปหาปฏิบัติภาวนามานั่งเฝ้ายังอยู่นี่ธรรมะมันไม่มีอยู่นี่หรอก อยู่ด้วยตัวตนตนตนไปฝึกเอาไปหัดเอาไปนั่งเอาไปปฏิบัติภาวนาเอามันจึงจะได้อย่ามานั่งรอให้มันธรรมะมันลอยมาคงเป็นไปไม่ได้หรอก ท่านก็ไม่เคยจะว่าพูดอะไรหวานหวานไพเราะเปราะถูกใจศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไม่มีแต่ที่ท่านพูดแค่นี้คือเอาความจริงเข้ามาพูดมาว่าไม่ใช่ดุไม่ใช่ด่าไม่ใช่ว่าให้เสียเสียงให้หายไว้ว่าให้เกิดการเป็นคนเฉลียวฉลาดให้เป็นคนที่มีความรู้มีความเข้าใจหรือมันยังไม่รู้มันยังไม่เข้าใจมันก็จะได้เอาไปฝึกไปหัดไปขัดไปเกลาไปความสงสัยอยู่ในใจของตนเองนะมันจะมีอยู่ตลอด ท่านบอกให้ไม่ต้องไปอ่านหนังสือไม่ต้องไปอ่านตำราหนังสือทุกเล่มอยู่ที่เกิดขึ้นในที่วัดเนี่ยเมื่อก่อนจะไม่มีหนังสือให้อ่านหรอกมีแต่นวโกวาท กับเจ็ดตำนาน สิ่งที่จะได้อ่านก็ให้อ่านแค่นั้นให้ศึกษาแค่นั้นนอกนั้นก็ให้ไปเดินจงกรมท่านจะเน้นเรื่องการเดินจงกรมมากท่านจะไม่เน้นเรื่องในการนั่งการนั่งนะเดี๋ยวมันก็หลับ ท่านบอกว่านั่งนานไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็หลับเพราะฉะนั้นพากันไปเดินจงกรมเดินจงกรมเดิน เราก็สงสัยว่าเดินแล้วมันจะได้อะไรเดินกลับไปกลับมาจากนี่ต้นไม้ต้นนี้ไปหาต้นนั้นก็เดินกลับไปกลับมา คิดดูแล้วมันก็เหมือนอะไร คนวิกลจริตคนไม่มีความคิดที่ไม่ โล่งโปร่งมีความคิดที่ไม่ไปเพื่อการ ถูกต้องดีงามเพื่อความสงบมันเป็นไปเพื่อความ ยากเย็นเข็ญใจ เป็นไปเพื่อความน้อยเนื้อต่ำใจเป็นไปเพื่อความไม่ เป็นไปตามธรรมะฉะนั้นเรื่องของธรรมะเป็นเรื่องของความเกิดความอิสระทางจิตใจฉะนั้นการกราบพระไหว้พระหรือว่าการเดินจงกรมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไหนก็มันถ้าหากว่ามาเปรียบเทียบใส่เข้ากับ สุขอนามัยหรือว่าร่างกายสังขารของเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ทุกคนยังมีชีวิตมีจิตใจมีความรู้สึกนึกคิดไม่เคยได้ที่จะคิดในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรเอาแต่สิ่งที่มันดีเอาแต่สิ่งที่มันถูกมันควรแต่ถึงกระนั้นก็ยังเกิดความกังวลเกิดความทุกข์ความไม่เข้าใจอยู่นั่นเองครูบาอาจารย์เทศแล้วเทศอีกบอกแล้วบอกอีกก็ว่าเหมือนลึกๆเหมือนมันเข้าใจแต่พอนานไปนานไปมันก็ลืมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ว่าเรามาฝึกมาหัดแล้วก็ ทางญาติทางโยมทางวัดทาง ต่างๆครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งก็ได้มารวมตัวกันเพื่อปฏิบัติบูชาเขาเรียกว่าบูชาคุณของครูบาอาจารย์ที่ท่านมีพระคุณต่อเราที่ท่านมีบุญมีกุศลหรือว่ามีความรู้ความฉลาดบอกกล่าวให้เราไม่ต้องทำอะไรให้เดินจงกรมอย่างเดียวถ้าหากว่าเชื่อครูบาอาจารย์อย่างนี้แล้วก็พยายามทำเดินให้มากทำให้มากปฏิบัติ จะนั่งจะนอนได้ไหมได้แต่มันไม่ถูกหลักถูกวิธีมันไม่ใช่ที่จะ ก่อให้เกิดปัญญาก่อให้เกิดความรู้ความแจ้งเข้าใจฉะนั้นความรู้แจ้งเข้าใจมันเกิดขึ้นจากที่จิตใจของเราไม่ได้เกิดขึ้นจากการอ่านหนังสือไม่ได้เกิดขึ้นจากการอ่านตำราทุกวันนี้ มีสื่อหลายอย่างหลายอันที่จะเอามาเผยแพร่ บางทีบางครั้งก็เห็นว่าฟังเทศครูบาอาจารย์แล้วก็บันทึกเอาไว้ แล้วเวลาจะนอนก็เปิดเทศฟังไปก็นอนหลับไป การฟังเทศนี่ก็ดีไปอย่างกล่อมให้คนหลับได้ถ้าสมมติว่ามันฟังเทศแล้วมันหลับมัน ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายพอตื่นขึ้นมาเราก็ทำต่อก็แค่นั้นเองมันก็จะต่อเนื่องพอมันต่อเนื่องปุ๊บเราก็จะได้เข้าใจว่าการปฏิบัติภาวนาการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการพิจารณา อะไรต่างๆที่เราว่าเขาเรียกวิปัสสนาคำว่าวิปัสสนาคือความคิดที่ในไปในทางที่จะทำให้ตนไม่ผูกพันไม่เกี่ยวข้องกับโลกใบนี้และโลกใบอื่นๆโลกอย่างอื่นเราจะรู้ว่าโลกเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรมีแต่เครื่องหลอกลวงกันหรือว่าหลอกลวงเราให้หลงไหล ในสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามความเป็นจริงหรือตามสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่การว่าถ้าขอรับประกันด้วยตัวเองว่าการที่มันได้มา ปฏิบัติภาวนาเนี่ยเพราะ คุณพ่อคุณแม่เข้าวัดเข้าวาจำศีลภาวนานำทับข้าวกับปลามาถวายวัดหนองประพงเป็นประจำเมื่อก่อนสมัยที่ท่านเป็นญาติเป็นโยมอยู่อาตมาก็ได้ตามเข้ามาเหตุที่ได้หัวบวชขอมาตรงนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนที่บางคนก็อยากรู้อยากสงสัยอยู่ว่าบวชมาได้ยังไงเขาบอกอยู่ได้ยังไงนี่ ก็อยู่อย่างที่เคยอยู่นั่นแหละไม่ได้อยู่ได้ยังไงไม่มีการอยู่อย่างพิเศษทำไมไม่เห็นมีเหตุมีการอะไรเกิดขึ้นในชีวิตมันก็มีแต่ความโปร่งโล่งโปร่งไปที่ไหนก็มีแต่ความโล่งโปร่งจะไปพูดไปจาไปคุยอะไรกับใคร เราก็พูดก็จะแต่ในเรื่องของธรรมะในเรื่องของการละความไม่ดีความผิดความไม่ถูกต้องความไม่เป็นไปเพื่อความ สงบสุขทั้งตัวเองและบุคคลอื่นตลอดถึงครอบครัวเพราะฉะนั้นการได้สัมผัสการได้รู้ได้เห็นถึงแม้จะเป็นแค่ป่าไม้เป็นแค่ที่ดินมันก็เป็นดึงดูดใจให้เราคิด อยากจะอยู่อยากจะนำมาประพฤติปฏิบัติเหมือนก็เข้าใจว่าคนทุกคน หลายๆคนที่นั่งอยู่นี่ก็คิดอย่างเดียวกันว่าถ้ามาแล้วมันก็ไม่ถ้าไม่ ปฏิบัติแล้วจะไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะว่าที่นี่ที่เขาปฏิบัติกันเราจะไปร้องรำทำเพลงก็คงไม่ใช่เรื่องฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนมีใจ มีใจรู้สึกในตัวตนอยู่ตลอดเวลาเราเป็นนักบวชเราเป็นผู้ประพฤติตามธรรมปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นจะทำอะไรมันที่นอกธรรมนอกวินัยนอกคำสอนของพระศาสนาแล้วเราก็ไม่ควรจะทำในสิ่งนั้นๆถ้าทำได้อย่างนี้แล้วปัญญาก็จะมีปัญญาก็จะเกิดสติและปัญญาก็จะตามมาเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ต้องไปศึกษาเล่าเรียนอะไรเพราะเรามีสิ่งที่ให้เราเรียนเราอ่านอยู่ตลอดเวลาอ่านจิตอ่านใจของตนเองอ่านจิตอ่านใจของ สิ่งต่างๆที่เราได้ประสบพบเจอว่ามันเป็นเพราะอะไรมันไม่ได้เป็นตามที่เราเห็นไม่ได้เป็นไปตามที่เรานึกคิดเมื่อได้ประสบพบเจอแล้วก็เห็นว่าสิ่งที่เราพบเราเห็นนี่มันเป็นของสักแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วก็เปลี่ยนไปหายไปเหมือนกับร่างกายสังขารถ้าใคร ได้เข้ามาก่อนได้มานั่ง รออยู่ตรงนี้ก็จะได้เห็นว่าการเคลื่อนย้ายของหลวงพ่อไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วยังเดินขึ้นได้อยู่แต่ปีนี้ขึ้นไม่ได้ไปไหนก็ต้องมีคนพยุงมีคนช่วย จึงว่ามันก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่อง สบายใจสบายไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ทำบุญทำกุศลได้ช่วยเหลือเกื้อกูลครูบาอาจารย์ ได้เมื่อท่านไปยากลำบากท่านไปไม่สะดวกสบายแค่ขอแล้วได้เป็นสะพานให้ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบแค่นี้ก็พอใจแล้วเอวัง